สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หัวเสาตัวเก่งเบลเยียม พูดถึงสาวไทย หลังไทยต้องพ่ายแพ้ให้กับเธอ หัวเสาตัวเก่ง ทีมเบลเยียม ให้สัมภาษณ์ออกสื่อ หลังสาวไทยพ่ายแพ้ให้ทีมตัวเอง หลังจากที่ทัพนักตบลูกยางสาวไทยพ่ายให้กับเบลเยียมอย่างหวุดหวิด สองต่อสาม เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา เซตแรกยอมรับว่าเบลเยียมสามารถเริ่มต้นเกมได้ดี แต่ช่วงกลางไทยเองกลับทำเกมรุกได้อย่างดี ทว่าสุดท้ายพ่ายให้กับเบลเยียมไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ต่อมาเซตสอง หนึ่งในผู้เล่นตัวสำคัญของทีมไทยอย่างทัดดาวมีอาการเจ็บจนต้องเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ช่วงต้นเกม ทีมไทยจึงได้ส่งแก้วกัลยาลงมาเล่นแทน ช่วงต้นทั้งไทยและเบลเยียมต่างทำแต้มเบียดกันก่อนที่ทีมไทยจะทิ้งห่างสามารถเอาชนะไปได้คะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ตีเสมอเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง เซต ต่อมาในเซตสาม เกมของไทยโชว์ฟอร์มได้ดี ช่วงต้นเกมเบลเยียมก็ไม่ปล่อยให้ทีมไทยทิ้งระยะห่าง ก่อนที่ทีมไทยรีบทำแต้มเบียดเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ได้ขึ้นนำ สองต่อหนึ่ง เซต ต่อมาเซตที่สี่ ไทยยังคงรักษาผลงานทั้งเกมรุกและเกมรับได้ดีต่อเนื่อง ขึ้นนำก่อน สิบเจ็ดต่อสิบสี่ แต่เบลเยียมรีบทำคะแนนตีเสมอ สิบเจ็ดต่อสิบเจ็ด ช่วงท้ายเซตอัชราพรได้รับบาดเจ็บ แต่โชคดีสามารถกลับเข้ามาเล่นได้ ก่อนที่เบลเยียมจะเร่งเครื่องแซงและชนะไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ทำให้เสมอกัน สองต่อสอง เซต เซตสุดท้ายเซตที่ห้า สาวไทยเริ่มต้นได้ดี ชิงนำก่อน ห้าต่อสอง ก่อนจะหนีไป หกต่อเก้า ก่อนที่เบลเยียมสามารถตีเสมอได้ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ทีมไทยขอเวลานอก จากนั้นแต้มขยับขึ้นเป็น สิบสามต่อสิบสาม สุดท้ายกลายเป็นเบลเยียมที่เก็บสองแต้มสุดท้ายได้สำเร็จ เฉือนชนะทีมไทยด้วยคะแนน สิบห้าต่อสิบสาม เป็นการเก็บชัยชนะนัดแรกของเบลเยียม อย่างไรก็ตาม ทีมตบสาวไทยถึงแม้จะพ่ายไปในครั้งนี้ แต่ก็ยังสามารถเก็บคะแนนเพิ่มมาได้อีก หนึ่ง แต้ม หลังจบเกมแข่งขัน หัวเสาตัวเก่งจากทีมเบลเยียมอย่างบริส เฮอร์บอตได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศว่า แมตช์นี้ถือเป็นแมตช์ที่ยากมากๆ เรารู้กันดีว่าทีมไทยมีรูปแบบการเล่นที่หลากหลาย ฉันคิดว่าทุกคนน่าจะเหนื่อยมากๆ นี่คือการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม ฉันดีใจที่พวกเราทำได้ แต่ก็เป็นไปอย่างยากลำบากมากๆ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ